สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องผมฝันสกุลสกุสวัสดีไม่มีทางไยสวัสดีมอสบออยู่ตามประเท้อรใส่กระตายจีรดสกนั่งเลยพี่น้องนั่งเรือกระลันั่งรถพี่น้องสดเต้นรถเฮ่เเฮ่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 เ่เฮ่่เ่เ เฮ้ออง้ยพี่น้องเอ้ยไปครับเคยพีได้พี่น้องเป็ยังไงไอ้เอ้าทางนี้ตกค่ะก็ตกเศร้าพี่น้องพอดีเข้ามาหลังฝนตกแล้วพี่น้องพ่นทั้งน้ายังตั้งข้าวอยู่วันนี้มาบุ้ยเนาะป้ามาแม่นบอลงานบอลนาตกนั่นน่ะแม่นบอลงานบอลพ่นหักก็ตกเศร้าพี่น้องเลยดีดามานนำล้างฝนพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางหน้านะเขาขึ้นสิบวาร์ลอดแน่ๆแล้วก็ค่อยหอดบอลงานกับจังโต๊กกระไครพี่นอ้องเป็นคู่คนอื่นแล้วมันซืน่อเพื่อใจทางกันยังปรทธานเหตุพี่น้องคนทุกเศร้าเนาะนั่งไปยังไงออกโบน,นสัมพี่น้องเลยบนโต๊กดีแนะ่พี่น้องแต่ว่าบรทธานทอดย่างอันดังหน้าเลยพี่น้องบางคนก็เพิ่งเริ่มโต๊กกล้าพี่น้อง ก็มาลายคนได้พี่น้องนี่ก็ได้เป็นซีฟไน้พี่น้องเลยรถสี่หาคันขู่ไทยคู่ลาวพี่น้องสี่สี่หเจคันหกเจ็ดคันบอกเข้าไปก่อนน้ำเนาะคันละสคันละสองหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวห้าหคันสิบสามคนพี่น้องสิบสาี่คนมานำกัน ไปเต้นรถแท้จกักรยานเต้นหรือบนรถแท้นี่ก็ได้เนาะงเราลุ้นน้อกันพี่น,อน้องจ้า้องรถคันทางหน้ามันคืออู่อเท้าแท่โอดโพอหุนาหุนะปนะาดท,ทางก็ได้พี่น,อน้องเอ้ยสังเกตทางเลยน้องนอนทางบ้านฝั่งลาวเฮาพี่น,อนอ้องเอ้ยนั่นก็นสิมีแบบคัดทมดินบนเองนะน้พี่น้องเนาะเ,เ,เวลาขยางมา รถเหยียบรถแล่น,นมันก็สีเป็นคลุมไปพี่นอนะ้องเนาะโอ้ยพี่ใหญ่เลระวังในได้พุณนะพี่น้องเอ้ยทางขนาดทางลาดหยาดในะพี่น้องข้าทางบันเสเวอร์จะซีซัมได้<อ>พี่น้องรถขั้นทางหน้านัน้นควันดำก็ได้กระดอคุณ่ณรถรถทุนใดขั้นนัน้นนะ แท็กโหลดไฟว่าขึ้นมาอุดเป็นตะซ่างเธอเด้งพอหยุดทางล่างนี่เขาได้ไปได้ใส่ผ่าปิดปากก็โอ้ยดมควันไปเต็มๆพี่น้องอ๋อทางนะพี่น้องทางทางไปนะนะเออสัมปะเปรีงฝี่สิงสกาพญาญเลยพัฟซิงพี่น้องที่ห้างซิงค่ะโอ้ยนราทางล่างเลยระวังหน่อยนะ ทางนะซ oh. ิงมาได้พี่น้องทางเนื่องจากทางทำมันงามเกินงามเกินอันเป็นตาซิงนะพี่นอ้องก็เลยมาอยากซิ่งพัดได้กูนะพ้ oh. นฝืนเศร้าพี่น้องาทางนี้ oh. ที่ห้าจะใช้าฟค่อซิงมาได้แลนร้อยจะซื้อด้อ จุดไม้ก็อยู่ข้างหน้าอันนี้เด็กพี่น้องเอ้ยใกล้ชิดแน่วาดวรดนะอันนี้เป็นวัดป้าบรรหาน้ำพี่น้องเห็นกันพอดีได้ใจได้ใจได้พ่าใหญ่ไห้ขึ้นน้ำแล้วเออนี่แหละวัดป้าเป็นเวลาน้ำตัวมากตัวน้อยน้ำซีขึ้นมาขึ้นแล้ววัดป้าขึ้นแล้วน้ำปีกยอด นี่ก้อนนั้นตัวนีน้จะเป็นจุล้างน้ำท่าโบสพอไปพี่น้องท่านเสซนี้ฮัมได้มาโดนนะพี่น้องโอ้าายฮะขี่น้ำล้างจอม่าขี่น้ำล้างมาอยู่ทางล่างพุน่นอ่าแล่นเขับซ้ายพนแล่นขับขวาซ้ายพนปัดทำน้ำน้ำพ้นถึงตกเศร้าพี่น้อง พี่น้องจา้าฝนตกน้ำเต็มที่หน้าอยู่พี่น้องตอนนี้เราก็ข่าวสู่บ้านละหาพี่น้องเาจะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่จุดมุ่งหมายของเราพี่น้องจา,องจาโอ้ยฝนกับตกเซาพี่น้อง <c oughs> บ้านอันนี้เป็นบ้านบ้านใหญ่ได้พี่น้องไหมบ้านอันนี้ใหญ่แต่มันก็ยยนอยู่อยู่ติดเซ่เนาะติดเซ่พี่น้องเซ่จะอยู่ข้างใต้ นี่ล้เฮือ,อ,อนเขามีตารางยังไงเนาะคือเอาอะไรก็ได้ครับวัดกานพี่น้อ,อ,นนองเบอรเดขามาหลายปีนวพี่น้องพี่น้อนงนนี้แซมไฟแล้วพี่น้องเสร็แล้วตังรนึงอ๋อขจุดแล้วเดลติรถแห่บอ พี่น้องปัดติ๊บอัดโาเคไหนวะมาอันนี้เปิดเขากระเทยตื่นยจะเป็นเจ้งที่เนอะพี่น้องมาหอดเราเดินจา้าแม่นองเดือนอ เดนปเาจะเี่ตัวใ่จอยนะ้าเฮ้ยเ่ว้มากาบายบายรฮ้ยแหนะอี้ะหอยู่บ้างนั้นเไปยเลยกีฬา้าไปหน้เาขับาจะเี่ไลด์ออนไลน์แล้วเพื่อเลยวกั โยนเท้าส <tyard. c oughs> องข้างน่นลตัวน้านมาสร้างทางรู้ขึ้นมาสร้างทางข้นไปบนขึ้นแล้วขั้นไปบนพี่ดเต้นรถสอ้างได้ไหมเสียเสื้อ้นบ้าเ้โล กำลังม่วนไี่น้องกำลังม่วนกำลังมันโอ้ไม็เอาไม่เอามาดีไม่ม่วนน้ำกันเด้อพี่น้องรถแอ่บุญหลงไฟทางนั้นนฝนตกพี่น้องฝนตกฝนตกดูทางเซ้นะฝนตกพี่น้อง

กอสดไพ่ลีลำดอเฮาี่นี่เป็นปีตวนี้ตีเฮ้าในกล้เกียบต็วตัวประทัดกดอ่าในก้นเกียบประมาณจู่ทระมาเรื่องจิตธาตุออกเรื่องท้าวนีแหล่งตออาจะปรักาศขอสดขอไพ่ลำีลำดอยงใจะนนเือมยู่าน้อ่าให้นใจลำตับใครทกลังเบิกใจใจตึาเงียจเกเป็นแอบตาดูตาจี เลี้ยต่อตาจะี่เท็นของโากเอ่แต่นนี้ตาเืามันตาต้นต่นได้ยัต่างคนต่างมวไปลองจ้ามี่ต่ไว้นู่นเหรอองรับกระดูกชื่อเป็น้นเป็นตาตาตาเ้าเอ่อเอ้าแล้วเราะทยังมาหอดแล้วพี่น้อ

ไปพอดีกับเต้นดีกับเต้นพอดีกับเต้นมาหอดแดดจบด,ดีพี่น้องเลยโต๊ใจ่ได้พี่น้องเลยเป็นงานเทียนรักนการงานสร้างเป็นไส่กระไรพี่น้องค่ะสองค่ะ คนี้เป็นรถแห่พี่น้องเลยอยู่ตรงกลางระว่างะนะพี่น้องอันนี้สเป็นหางมังไฟเฮาที่อยู่ตรงกลางเลยพี่นอ้องอันนั้นคันนี้ก็เป็นเต้นอันเครื่องซียงเนาะรถแต่งนะพี่น้องเครื่องียงรถแตง่งเป็นมังไฟอยู่กลางอันนี้ก็สิเป็นรถแห่พี่น้องจา้ามาหมนน้ำกันรถครับพี่น้อง <C> e <an> อ๋อพี่น้องเมื่อยเลย

เดนย่าเด้อมากับไาพี่น้องชายน้ำประทานไปไหนใจมา้อโอยบ้านนี้นะบ้านนี้คือมัดสูงแต่กนพี่ไน้ บองไเล่เออบางไฟเ่ระกดเลยยากมันหนาง่พ no <UM ี่นองจ้าเดบเบิ้งบางไฟแซนี่นพี่นอนในหางใหญ่อันี้ก็ยังจุดบางไฟน้ออยู่พี่นอนจ้าอันตล่อัน้กเอตมีนลับฮไอ้ยพี่น้องกะลนจุดค่ะ กูทรายจะจูดเหมือนกันนะเนาะกาลังจุดพี่น้องกาลังติดจ้างกาลังจุดอันนั้นเป็นจะทางเซ่ได้พี่น้องจ้าเป็นเซ่พี่น้องเซ่ละหาน้ำนาะเซ่มาพี่น้องเซ่มังเฮียงเซ่ละหาเนาะคนเซ่ละหาน้องใหญ่โอ้ยสัญญาณแล้วติดจุดแล้วพี่น้องจ้า